คิดว่ากินเป็นคนไม่ค่อยเลือกงานอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
คือแบบมีอะไรเข้ามาที่แบบว่าเออเราโอเคแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเงื่อนไขเหมาะสมกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตัวผลิตภัณฑ์อะเหมาะกับเรากินก็จะรับอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เรื่องเยอะด้วยใช่ค่ะวันนี้กินก็ได้มาร่วมงานกับเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะก็เป็นเซ็นทรัลขอนแก่นที่เป็นแบบรูปแบบโฉมใหม่มีแบรนด์มากมายมากขึ้นอย่างอย่างเช่น Beauty Hall เนี่ยค่ะก็จะมีแบรนด์ที่เหมือนแบบในกรุงเทพมีก็เอามาอยู่มาตั้งไว้ที่ขอนแก่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคือชาวชาวขอนแก่นก็จะได้ช็อปเหมือนคนกรุงเทพ
ถูกต้องค่ะก็แบบไม่ต้องบินไปกรุงเทพแล้วที่ขอนแก่นก็มีครบเหมือนในกรุงเทพเลย
อืม
มีอะไรแปลกใหม่บ้างคะ
อะไรนะคะ
renovate มาใหม่นี่มีอะไรแปลกใหม่บ้าง
ใช่คือตั้งแต่กินเดินเข้ามารู้สึกว่ามันสวยแล้วก็ทันสมัยมากคือแบบว่าเทียบได้กับกรุงเทพเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คือพอๆกันเลยดีเลยอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีใครมาก็แนะนำให้มานะคะแล้วก็ตอนนี้คนยังไม่เยอะมากด้วยก็มีการแบบเรื่องเรื่องมาตรการความปลอดภัยเขาก็แบบครบครันด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กินเองก็เป็นคนที่เดินเซ็นทรัลบ่อยมากอยู่แล้วเลยที่นี่ก็เป็นที่ที่แบบอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเป็นที่แลนด์มาร์คของขอนแก่นเลย
อืม
ครบไหมครับพอเราเดินดูแผนกต่าง
ครบค่ะโดยเฉพาะอย่างเราเนี่ยก็ต้องแบบ beauty ใช่ไหมคะก็มีหลายแบรนด์มากที่แบบใช่เครื่อง
เออเครื่องสำอาง
เออ
สำอางสกินแคร์ก็คือมีเยอะมากเหมือนที่คือกินบ้านอยู่นนท์ใช่ไหมก็จะเป็นแบบว่าออกแบบชานเมืองหน่อยอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ก็คือมีมากกว่าที่บ้านกินอีกจ้าอะไรอย่างเงี้ยเออคือทันสมัยมาก
อืม เออ เออ
ๆเหมาะสำหรับคนที่แบบ
จริงๆใช่
อยู่กรุงเทพแต่แบบเวลามาเที่ยวต่างจังหวัดแล้วแบบอยาก
ก็ยัง
ใช่และที่
สะดวก
เออก็
สำคัญ
สบาย
ยังก็ยังอา
ใช่ค่ะคือกินบินมาใช่ไหมคะแล้วก็กินก็ถามคนขับรถตู้ว่าพี่แบบเซ็นทรัลอยู่ตรงไหนอะคือนิดเดียวเลยน่าจะประมาณแบบคิดว่าน่าจะไม่ถึงสิบกิโลด้วยอะแล้วก็คืออยู่ในเมืองใจกลางเมืองด้วยค่ะแล้วก็กินคือกินเพิ่งมาครั้งแรกจริงๆกินไม่เคยมาขอนแก่นก่อนไม่เคยไม่เคยมาขอนแก่นเลยอะไรเงี้ยพอเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยเออมันสวยจริงๆแล้วก็เป็นโฉมใหม่ที่เขาบอกจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็ดูทันสมัยมากดูแบบดีอะคิดว่าคนขอนแก่นก็น่าจะชอบ
อืม อืม อืมอ่ะฝากชาวขอนแก่นหน่อยค่ะ
ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะก็ฝากชาวขอนแก่นนะคะแล้วก็สำหรับคนที่คนกรุงเทพนะคะที่จะมาเที่ยวขอนแก่นก็คือสามารถมาที่เซ็นทรัลขอนแก่นได้เลยนะคะคือตอนนี้แบรนด์เคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยก็มีมากขึ้นนะคะหรือสามารถเดินชมข้างบนได้คือก็ก็ค่อนข้างสวยสวยเลยแหละแล้วก็มีการจัดแบ่งพื้นที่ได้แบบดีมากแล้วก็ทันสมัยมากค่ะแนะนำเลยค่ะ
อ่ะโอเคขอเข้าประเด็นนิดนึงค่ะมันมีเพจเมาส์เราว่าแบบเป็นนางเอกแบบหนี้สินรุงรังแต่ไม่ยอมรับงานไลฟ์เพราะว่าเหมือนเป็นการลดคุณค่าตัวเองแบบแล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นมีชื่อ
จ้ะ
อามีคนโยงชื่อ
กรีนเข้ามา
เป็นอักษรย่อ
กรีนเข้าไป
อ๋อซึ่งกินเป็นนางเอกใช่ไหมคะไม่ใช่นางร้ายใช่ไหมคะ
อา อา
เออ
<laughs> อ๋อ
เออ
เออคือจริงๆคิดว่ากินเป็นคนไม่ค่อยเลือกงานอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
คือแบบมีอะไรเข้ามาที่แบบว่าเออเราโอเคแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเงื่อนไขเหมาะสมกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตัวผลิตภัณฑ์อะเหมาะกับเรากินก็จะรับอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เรื่องเยอะด้วยโดยเฉพาะแบบมีอะไรเราจะคุยกับผู้จัดการตลอดเงี้ยค่ะเออแล้วผู้จัดการเขาจะเป็นคนเหมือนแบบอ่ะดูดูความเหมาะสมให้กับเรามากกว่าไม่ได้แบบเลือกหรือเลือกเลือกเยอะหรือว่าเรื่องมากสำหรับงานอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆมีงานพวกไลฟ์ติดต่อมาบ้างไหมคะ
มีมีเหมือนกันนะคะ
แล้วก็รับไว้ด้วย
ก็มีรับค่ะนี่ก็กำลังจะรับอยู่เหมือนกันก็เมื่อกี้ก็
รับไหมครับ
อืม
คุยเรื่องงานกันอยู่อะไรเงี้ยแต่บางทีเหมือนแบบน่าจะเป็นเรื่องของจังหวะเวลาคิว
อืม
อา
เพราะตอนนี้กินถ่ายละครค่อนข้างเยอะสองเรื่องติดกันอะไรเงี้ยบางทีแบบเขาอาจจะแบบต้องการอาทิตย์หน้าเลยแต่ว่าคือคิวเราไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
อ่า
แสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ปฏิเสธค่ะเพราะว่าคิวเราไม่ได้
อา
อืมแต่ไม่ใช่
อ่าใช่ไม่ได้ปฏิเสธเพราะว่าอุ๊ยของเขาแบบมันไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยเออ
เหมือนเขาต้องการจะ discredit เราก็เห็นว่าใช้คำว่าหนี้สินรุงรังทุกคนก็เลยอ้าวนึกเป็นกรีนเลยพุ่งมาที่เราเลย
เอาพุ่งมาที่เรา
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเด่นเรื่องนี้หรือเปล่าเด่นเรื่องนี้
โอ๊ย
เราเด่นเรื่องนี้
เป็นข้อดีเหรอ
คือหมายถึงว่าเหมือนแบบ คนอาจจะพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนช่วงนี้คือแบบอาจจะกระแสเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนมาบวกๆกันซึ่งกินรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกินกินไม่ได้แบบรู้สึกติดใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่เงี้ยแต่ว่าหาว่า
อา
จะเรียกว่าอะไรอะคือกินแบบไม่ได้เป็นคนเลือกแล้วก็ไม่คนเรื่องเยอะอะไรพวกเนี้ยค่ะก็คืองานไลฟ์มาได้นะคะทุก
เฮ้ย
เออคือตอน
คน
จริงๆเราต้องการงานด้วยซ้ำใช่ไหม
นี้คือรับหมดเอาแบบ ต้องการงานและต้องการเงิน
ถูกต้องค่ะใช่คือกินอยากทำงานมากกว่าแล้วก็ตอนนี้เหมือนแบบเราช่วงที่เราหยุดไปเราก็ไม่ทำแต่พอคราวนี้มันมีงานเข้ามาเยอะขึ้นจากกระแสลำนำด้วยกินก็พร้อมจะรับอยู่แล้วค่ะ
<chuckles>
คือยังไงก็ยังไงก็ไม่เลือกงานอยู่แล้วถ้ามีเวลา
ใช่ใช่ถ้าถ้าเวลาได้คิวได้เหมาะสมทุกอย่างเนี่ยกินก็พร้อมรับอยู่แล้วค่ะ
จริงๆซีเรียสไหมคะพอมันมีชื่อเราเข้าไปเอี่ยวว่าแบบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูก็เพิ่งรู้วันนี้นะพี่เอาจริงก็จริงๆปกติกินก็ไม่เคยตั้งแต่อยู่วงการมาเราก็เคยมีข่าวที่รุนแรงกว่านี้เราก็ไม่เคยซีเรียสแล้วเราก็รู้สึกว่าเราปรับตัวกับเรื่องตรงนี้ได้ค่ะ
เออ อ่ะยืนยันว่าไม่ใช่กรีนรับหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่รับหมดนะคะยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะลูกค้า
<laughs>
<laughs> ขายขายตัวเองจ้ะ
งานไลฟ์ก็ได
ได้ได้ค่ะแต่ก็แบบอาจจะต้องดูเรื่องคิวเพราะตอนนี้มันแน่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
้ เราเคยไลฟ์
จริงเออ
บ้างหรือยังคะ
คือกินก็ไลฟ์แบรนด์ตัวเองอยู่นะคะกินเคยไลฟ์แบรนด์ตัวเองอยู่
เออใช่ ๆเออนะ
Green Day Detox ของกินอะไรอย่างเงี้ยกินก็ไลฟ์อยู่ซึ่งมันก็เป็นแบรนด์หนึ่งแบบเป็นแบรนด์ที่ขายออนไลน์เหมือนกันที่มีแต่ออนไลน์เดียวเลยแล้วก็แบบมีตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เป็นเป็นอาหารเสริมอะค่ะซึ่งนั่นหมายความว่าส่วนใหญ่ที่เขาไลฟ์กันก็จะเป็นพวกประเภทอาหารเสริมเนาะ
อ่า
อ่าซึ่งอาจจะเป็นคู่แข่งเราหรือเปล่า
ก็
แบบว่าเป็นสินค้าคล้ายกัน
คือถ้าเป็นตัวเดียวอ่าถ้าเป็นตัวถ้าเป็นแบบในหมวดเดียวกันก็อาจจะแบบเอ้ยขอขอผ่านก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นหมวดอื่นกินก็พิจารณาได้ค่ะรับได้ค่ะ
เออ
เอาจริงอย่างนี้เราก็พอจะนึกออกไหมว่าเอ๊ะถ้าใครนะเป็นคน
อันไหนที่เราปฏิเสธไป
เออเคยปฏิเสธไป
ปล่อยข่าว
แล้วเขาเข้าใจผิด
บ้างอะไรเงี้ย
เป็นคนปล่อยข่าวนี้
อะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงๆเรื่องไลฟ์เนี่ยอืมไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากเท่ากับแบบรีวิวสินค้าเนี่ยค่ะใช่เพราะพอไลฟ์ปุ๊บมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ยเอ่อถ้าพูดกันตามตรงคือเรื่องของเรื่องของราคา
อืม
price เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะแบบลูกค้าจะบอกเอ้ยมีงบเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเราก็บอกเออเราให้ได้ประมาณนี้ช่วยเหลือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลูกค้าบอกเอองั้นยังก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันหรือบางทีเรารู้สึกเราเราเสนอลดไปแต่ลูกค้าบอกว่าเอองั้นพี่ขอเป็นเปลี่ยนเป็นแบบรีวิวแทนละกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้งานไลฟ์ก็เลยอาจจะไม่ได้มีเยอะเท่ากับรีวิวที่เราเห็นใน
อา
ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
นี้เราก็พอจำได้อยู่เนาะว่าเราปฏิเสธงานใครไปงานไลฟ์อ่ะ
จำได้ไหมเหรอต้องถามผู้จัดการละค่ะเนี่ย
อา
เพราะพี่จะเป็นคนคุย
แต่เหตุผลส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของจังหวะเวลา
เออ
ใช่ใช่ค่ะจะเป็นเรื่องของคิว
ใช่
จังหวะเวลามากกว่า
มากกว่าใช่ค่ะเรื่องแบบเรื่อง price เรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องรองๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจอยู่แล้วมันปกติที่มันต้องต่อรองราคาการสุดท้ายได้ไม่ได้คือลูกค้าเป็นคนเลือกอยู่
เออ อา
อ่า
แล้วค่ะ
ซึ่งเราก็มี rate ของเราที่เรารับอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานกันตรงนี้ลูกค้าก็เข้าใจแหละ
อืม
เออ
อืมเรื่องการทำงานเรื่องของ rate ราคามันเป็นอะไรที่แบบเราก็จะมี rate ของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่
ใช่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งว่ามันแบบ
เรื่องหนึ่งค่ะ หลังจากให้สัมภาษณ์ครั้งก่อน อะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็ลุ้นอยู่นะว่า แต่งเหอะ <chuckles>
เออแบบ
แล้วจะเป็นของขวัญ
แต่งเฮ้อเหรอคะ
เออเออ
เออ
ยังยังจริงๆค่ะยังค่ะแล้วก็ธันวา
ข่าวแว่ว
เออวันนั้นที่สัมภาษณ์คู่ไปแล้วได้กลับไปคุยอะไรกันต่อไหม
เออ
ก็ไม่ได้คุยอะไรแล้วนะคะก็ก็ไม่ได้คุยอะไรเลยอ่ะส่วนใหญ่จะคุยเรื่องธุรกิจมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งคือธันวาเขากำลังจะบวชแล้วด้วย
เออ อ่า
ใช่เขาก็แบบกำลังกำลังจะบวชสิบสามนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบวชเงียบๆไม่ได้เอิกกระเริกมากอะไรเงี้ยค่ะ
บวชที่นี่ที่ประเทศไทย
ที่กรุงเทพใช่ใช่ค่ะแถวแถว
เออก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็มา
อา
หรือก็อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
อืมเหมือนที่ที่ที่ทราบมาเหมือนว่าพ่อแม่เขาน่าจะเขาไม่อยากให้พ่อแม่มาเพราะว่าพ่อแม่อยู่ที่ลาวเราต้องเดินทางมาหลายอย่างมันต้องแบบหลายต่อเลยเขาก็กลัวเรื่องโควิดด้วยแล้วตอนนี้แบบเหมือนโอไมครอนก็กำลังมาอะไรเงี้ยค่ะ
อา อ้าวอย่างงี้พ่อแม่เขาไม่แบบ
ก็คือทำพิธีแล้วเข้าวัดเลย ไม่มีพิธีแห่อะไร
น่า ไม่แน่ใจอะค่ะเพราะว่าคือกินถ่ายละครตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะแค่แบบไลน์มาบอกว่าวันนี้วันนี้วันนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้มันจะยังไงล่ะบวชแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาร่วมบุญหรืออะไร
ว่าอยู่อีกเออ
ใช่ตอนแรกกินก็บอกว่าแบบให้เขามาเถอะแต่ท่านบอกว่าอยากให้มาอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีญาติผู้ใหญ่ที่สนิทกันอะไร
อย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ อ่า
กัน
เงี้ย
แต่สิ่งที่เขาตั้งใจคืออยากบวชให้คุณพ่อคุณแม่
ใช่ใช่จริงๆเขาอยากบวชมานานมากแต่ว่าติดละครอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้คือเขาก็แบบว่างอะไรเงี้ยก็เลยได้บวชอืม
แล้วเลือกวัดนี่คือเป็นวัดที่ผูกพันอะไรยังไงบ้าง
ที่ไหนอ่ะ
ก็เป็นวัดที่สงบค่ะไม่ได้มีผูกพันอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็คือผู้ใหญ่ที่รู้จักก็เลือกให้เป็นวัดที่สงบแล้วก็เหมือนแบบ ห่างไกลแบบว่าห่างไกลความเจริญนิดนึงเลยเขาจะได้แบบอยู่กับการปฏิบัติ
ต่างจังหวัดเหรอคะ
ไม่แสดงว่าแค่ในกรุงเทพ
คือเป็นเหมือนรอบนอกมากกว่าค่ะไม่ถึงกับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อา
ค่ะใช่เพราะบ้านกีอยู่ชานเมืองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วบ้านธันวาเขาก็อยู่ชานเมืองอะไรนะคะ
อ่าก็จะเป็นแถวๆนั้นไหม แถวๆบ้านกีเลย
ใช่ใช่แถวบ้านกีเพราะมันใกล้บ้านเขาด้วยค่ะ
นนทบุรีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่นนทบุรีใช่ค่ะใช่
บุรี
ตั้งใจบวชกี่วันยังไงเขาตั้งใจ
ด้วย
เห็นธันวาบอกว่าน่าจะประมาณสองอาทิตย์ค่ะอืมหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ดูแล้วแต่เขา
ยังไง อ่า อนุโมทนาบุญกับเขายังไงไปบ้าง
ใช่อนุเอาหมายถึงว่า <laughs> ก็ก็กินก็ดีใจที่เขาจะคือเขาพูดอย่างเงี้ยมาเป็นปีๆแล้วแต่เหมือนเขาไม่มีโอกาสอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
จริงเขาก็ชอบที่จะแบบปฏิบัติธรรมแล้วก็เหมือนแบบสวดมนต์อะไรเงี้ยค่ะนั่งสมาธิแล้วแบบเป็นผู้ชายเนาะมันก็เหมือนแบบทดแทนบุญคุณพ่อแม่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เป็นคนลาวอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้วัฒนธรรมแบบเดียวกันมาเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยมันทำทำให้กับพ่อแม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะได้แบบสงบจิตสงบใจด้วยได้ฝึกจริงๆได้อยู่กับตัวเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงคนก็เลยแซวว่าบวชแล้วจะเตรียมเบียดเงี้ย
คืออา <laughs>
ไม่ไม่น่านะคะเพราะว่า <laughs> เพราะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่เพราะว่าธันวาเขาวางแผนไว้สองอาทิตย์หลังจากเนี้ยเขาจะเริ่มลุยเรื่องโปรเจกต์ของเขาเรื่องร้านอาหารเรื่องทำ
ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่าเรื่องงานอ่ะทีนี้มันก็มีประเด็นว่าเหมือนก่อนหน้านี้ที่กิมบอกว่าถ้าสมมติว่าแต่งงานแล้วอาจจะไปอยู่ที่ลาวอะไรอย่างเงี้ย
fine dining อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ๋อคือมันเป็นเหมือนแบบ
คือ
แพลน
วัฒนธรรมไหมอะพี่ที่แบบว่าถ้าผู้หญิงบ้านผู้หญิงใช่ก็ต้องแต่งเข้าบ้านผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย่แต่สำหรับกินกินมองว่าด้วยแบบยุค
เออเข้าบ้านผู้ชายใช่ไหม ใช
ยุคปัจจุบันอะแล้วเราเป็นแบบคือต้องดูแบบว่าพื้นฐานแต่ละบ้านเลยอะค่ะอย่างครอบครัวบ้านกินคือตอนเนี้ยกินไม่มีคุณพ่อแล้วกินเหลือแต่คุณแม่อย่างที่บอกไปว่าแล้วคือตอนเนี้ยน้องสาวกินทั้งสองคนอะก็คือกระจายกันออกไปทำงานกันข้างนอกน้องคนกลางก็เขาก็ไปอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่งแล้วเท่ากับเหลือเราคนเดียว
อืม
กินไม่กล้าจะทิ้งแม่ไว้คนเดียวอะแล้วแล้วจะแบบหอบแม่
อืม
ไปลาว
หิ้วไปมาไปมาก็คือก็คือสงสารเขาอะไรเงี้ยกินรู้สึกว่าแบบอยากจะอยู่กับเขาให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องแบบที่ครอบครัวทั้งสองครอบครัวคุยกันแล้วก็เข้าใจ
อา
ซึ่งธันวาก็เข้าใจในตัวกีอะไรเงี้ยแล้วทางฝั่งใช่แล้ว
แล้วตัดสินใจว่าตัดสินใจกันว่ายังไงตกลงจะอยู่ที่ไหน
ยังไม่แต่งไงคะ
ยังไม่
อ่าอ่าไม่หมาย
<laughs> ไม่ได้
แต่งงาน
ถึงว่าเท่าเท่าที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้เอาจริงยังไม่คุยเลยพี่ยังไม่รู้เลยว่าจะจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยธันวาก็ไม่ได้
อืม
คือเราคุยเรื่องนี้กันมาเมื่อสองสามปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้คุยกันต่อเพราะเหมือนเรามาแบบโฟกัสเรื่องเรื่องร้านอาหารเรื่องงานของธันวาแล้วก็เรื่องการที่แบบกินเริ่มมาทำมาเป็นนักแสดงอิสระมากขึ้นแล้วเราก็แบบมุ่งเรื่องละครมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรื่องนี้ก็เลยแบบ เอาจริงนะแทบไม่ค่อยได้คุยเลยแต่พวกพี่แหละจี้ประเด็นก็เลยได้คุยกัน
อาแล้วเป็น
ก็คือซึ่งซึ่งแบบถ้าสมมติว่าไปอยู่ลาวทีเนี้ยคืองานทุกทั้งสองคนก็คืออยู่ที่ที่เมืองไทยไง
ใช่ใช่จริงๆก็เคยคุยประเด็นนี้ว่าเธอควรจะมาย้ายมาที่ไทยหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่างานหลักๆเธออยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออ ใช่
ธันวาก็เหมือนแบบเออเรายังไม่รู้เราก็นี่ก็นี่ก็คิดภาพไม่ออกว่าถ้าจะไปอยู่ที่เราเราจะต้องทำอะไรหน้าอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็คือเอาเป็นว่าตอนเนี้ยก็คืออาจอยู่นี่เป็นหลักแต่ถ้าสมมติว่างานซาไปหรือแบบบั้นปลายอะไรก็อาจจะไปอยู่ที่โน่น
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
<laughs> ไม่ได้คุยถึงขนาดนั้น
ใช
ยังไม่ได้คุยเออ
่ ใช่ค่ะแต่ถ้าสำหรับกินกินรู้สึกว่ากินอาจจะยังไม่ได้แบบมองว่าจะต้อง
ไปอยู่ที่โน่น
ลงหลักปักฐานที่ไหน
หาที่ใหญ่
ตอนนี้เรามองที่เรื่องของตัวเราแล้วครอบครัวเราแล้วก็ธันวาก็มองเรื่องของตัวเขากับครอบครัวเขามากกว่าใช่ค่ะ
ครอบครัวเขา
อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าคุณแม่ธันวาเปย์เราหนักมากซื้อแหวนเพชรให้
ฮะจริงเหรอคะ
อืม
มีข่าวมา
ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มี
<laughs>
เออเออ
ไม่มีไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะนี่ก็คือไม่ได้ ไม่ได้เจอแม่เอ่อครอบครัวธันวาเลยได้แต่แบบคุยวิดีโอคอลแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บ่อยอะไรเงี้ยเพราะด้วยสัญญาณมันค่อนข้างจะแบบลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ไม่มีนะไม่มีว่าคุณแม่เปย์อะไรเงี้ยค่ะไม่มีคือเหมือนแบบ
ข่าวลือว่าแบบว่าจับจองแล้วจับ
เออเหมือนว่า
เออมัน
ไม่มี
ให้ให้ให้แหวนเล็ก
มีตาจองแทน
ๆมาเหมือนการจอง
ไม่มีไม่มี
ลูกชาย
คร่าว ๆ
โถพี่ไม่มี <laughs> อยากได้แหละแต่ไม่มีเราเล่นเราเล่นเราเล่น
<laughs> ชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้ <laughs> ชอบตรงนี้
เราเล่นเราเล่นไม่มีไม่มีคือจะบอกว่าบ้านธันวาเป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดแล้วก็รู้จักใช้เงินมากๆอะค่ะแล้วก็จะไม่ได้แบบเหมือน ให้เป็นสิ่งของอะเขาจะให้เป็นเหมือนความรู้สึกที่ดีกันมากกว่าอะไรเงี้ยความอบอุ่นมากกว่าเราไม่เน้นกันที่สิ่งของเลยอะค่ะ
จริงๆเขาเคยให้แบบของขวัญอะไรเราบ้างไหมคุณแม่
อาจจะเป็นเพราะเราสองคนน่าจะแบบนิสัยคล้ายกันคือไม่ได้แบบเน้นที่วัตถุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเน้นที่แบบว่าวันเกิดเราวันเกิดเขาก็คือกินข้าวกันแค่นั้นจบ
อ่า อ่าเจอกัน
หาร้านอร่อยๆกินกันนั่งคุยแลกเปลี่ยนแค่นั้นเลยไม่ได้แบบว่าเธอซื้ออันนี้ให้หน่อยนะให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อ่า ใจเนาะ
แต่ก็อยากได้แหละ
ก็อยากได้แหละ
ก็ของฟรีก็อยากได้ละ
อา <laughs> อา
โอเคค่ะ
โอเคค่ะกีขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ